ว มีใครให้รับไหมคะขอบวงแดงขอบวงแดงรอรับอยู่นะคะ ปัดนาโนรัวๆวิ่งมาเลยค่ะป้ายคงป้ายเขียวรออยู่นะ
เนี่ยไม่มีรถเนี่ยอยู่ป้ายเขียว
ไหนคะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ คันแดงคันแดงคันแดงค่ะ
รับต่อเลย
เดี๋ยวไปทยอยพามารับนะ
เดี๋ยวไปพามา
MKQ วิ่งวิ่งมารวมตรงนี้โอ้ยเหี้ยแม่งมาเต็มเลยสัตว์
แม่งเป็นล้านเลย
MKQ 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 รวมป้ายเขียวนะคะรวมป้ายเขียว วิ่งไปรวมป้ายเขียวเลยค่ะวิ่งไปเล่นป้ายเขียวเลยค่ะ MKQ ไปออป้ายเขียวเลยค่ะด่วนๆเลยค่ะป้ายเขียวออป้ายเขียวค่ะ MKQ ไอ้เหี้ยแม่งมาลืมเลยสัตว์ แม่งมาปิดจ็อบไอ้เหี้ยคุณนึกว่าหนวดดำไอ้สัตว์เข้ามารีนฟอร์ดตั้งนาน แม่งมาปิดจ็อบ MKQ จะโดนปิดจ็อบแล้วนะคะรวมรวมรวมกำลังที่ป้ายเขียวนะคะจะเดี๋ยวโดนปิดจ็อบเร็วๆนี้ค่ะ
กำลังกำลังไปพารถ
โอ้โหเหี้ยจานดาวเทียมช่วยเพื่อนได้ไหมโคตรเยอะเลย
กำลังไปกำลังไป
เขาเป็นกี่คนอ่ะ
เพื่อนตายแล้วค่ะเต็มเลยค่ะจานดาวเทียมค่ะ
ใครลงอ่ะ <laughs> ยิงยิงได้ไหมแต่ไปชุบให้ยิง
โอ้ยยิงไม่ไหวค่ะมาสิฮะแต่ก้มแล้วอย่าใส่นาโนนะ
โอ้ใส่แล้วอ่ะ
โอ้ยิงไม่ได้ค่ะมันมันใส่นาโนเรื่อยๆอ่ะ
หมดเลยใครนาโนเหลือ
ไปชุบไปชุบไป
จะหมดเวลาอยู่แล้วเอาให้มันมันสุดเหวี่ยงไปเลย
โอ้ใครจะมันก็มันอะลงไปไม่ได้เล่นหรอกไอ้เหี้ยคุณนึกว่าฝูงซอมบี้สัตว์ เป็นไรมีอาการไอ้สัตว์มีอาการมีอาการ มีอาการ มีอาการ มีอาการเหรอคะ แมป
ด่ามัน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 เมจี้เมจี้ด่ามัน
ยิงไม่ออก
ด่ามัน
เฮ้ยใครวิ่งหนีวะน่ะ
เพื่อนหน่อยพี่หลง
ไอ้ เจ๊หงขึ้นรถเจ๊หง
มือมือมันจะหมดเวลาแล้ว
เจ๊หงขึ้นรถเจ๊หงเร็วๆเจ๊หงนาโนกูจะแตกเจ๊หงเร็ว
ๆฟางขึ้นรถ
โอ้ยเฮีย
มาตีมาตีกันตรงนี้ตรงจานดาวเทียมพวกมันอยู่เต็มเลยเร็วๆอีกไฟนึงเร็ว
เจ๊หงขึ้นไป
มาเร็ว มาเล่นเร็ว
ไม่มีรถไม่มีรถ
มึงแค่เดินมาที่เดียวเนี่ยจานดาวเทียมเนี่ยมึงเจอมันเลยเนี่ย
เนี่ยจานดาวเทียมเนี่ย
MKQ จานดาวเทียมใกล้ๆจานดาวเทียมใกล้ๆ MKQ
แล้วเนี่ยอีกเจ็ดนาทีเนี่ยเดินมาที่ใกล้ๆเนี่ยขึ้นรถมา
เอา
เร็วเร็ว
ลงไปนัวแม่งเลยเฮีย
เหรอ
มึงมาล้างจะหมดเวลาแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มามามา
ตีแล้ว
วิ่งไปเลยได้ไหมไม่มีรถ
MKQ ดันมาค่ะ MKQ ดันมาค่ะ
ค่ะค่ะ
มึงหยกกูไม่ไหว
น้องขับดีๆน้องขับดี
มามามาอย่าลีลามากันให้หมดมากันให้หมด มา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 
อันเนี้ยข้างๆจานดาวเทียม
วีซีโยไอ้ควายเฮียแก๊งกากโง่โดนไม้กู
เฮ้ยแก๊งหญิงตีกันจริงป่าวะไอ้เหี้ย
ดีๆขับรถดีๆดูด้วยเดี๋ยวมันโดน
เขาอยู่น่ะเอาปืนหน่อย บนรถ
มาเติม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 
กูไม่ฉีดไล่แก๊งมึงกากไอ้สัตว์
ชุบเพื่อนหน่อยโอ้โห
หลบหลบหลบพี่เองน้อง
เออไอ้ควายเหี้ย
ฮัลโหลมันบัฟเจมันบัฟเจบัฟมันหน่อยบัฟเจ
มันบัฟเจหงกู
โง่เกินไอ้ควาย
เจหงเอาดิ
ไอ้เหี้ยหมดไวจังอ่ะกูตีได้ตัวเดียวเองไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอ
แป๊บนึงน้องฟังหน่อยฟังฟัง ฟังมึงอย่าขับรถชนมันโดนมึงเล่นให้เป็นฟิวขับอย่าชนขับดีๆแล้วก็อย่าไปร้องเพลง G A Y G A Y
คุยดี
ร้องเพลง G A G A Y
มันต้องเล่นมีดอ่ะมันไม่มันไม่วัดอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ขี้ไอ้สัตว์
ศพน้อย
เป้ง
เอ๊ะ เบ็ดแล้วจับมีดเลยเหี้ย
เป้ง เป้ง
มันจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยมันไม่เหมือนแก๊งชายชายตีกันนะไอ้เหี้ยชายชายเขาตีเขาตีเขาวัดไอ้เหี้ยผู้หญิงแม่งตีทีนึงวิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ใครห้วยเลยห้วยอ่ะ
เจ๊หงมันบัฟเจ๊หง บัฟเจ๊หงเหรออีนะ
นี่ไงใจหง
บัฟ
นี่ไงใจหง
นี่เนาะ
โอ้ยควายไอ้เฮียไฟไม่ถึงนาทีกูเล่นกับตอรอสนุกกว่ามึงอีกไอ้ขยะ
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
ใครมันห่อ
น้องช่วยเพื่อนอีก
อีเสียง
อ๋อ
ใครใครใครไปบัฟเข้าอีเสียงไซส์ เอ็กซ์ แอล ไอ้สัตว์มีคนไอ้เหี้ยมันบูลลี่นะ
น้องดีๆเรามา
ทำดีๆนะทำดีๆนะเพื่อนๆทำดีๆนะ
เขาเสียงไซส์ เอ็กซ์ แอล อ่ะ
มึงอย่าตลกดีดี
สองคนถีบเม
น้อง
แล้วจะหอกก็เหรอ
ไม่ห่อแล้ว
ตีเล่นตีเล่น
ตีเล่นหมดเวลาแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครบัฟหลุดอ่ะ
ใครโดนอุ้มนะ
เมื่อกี้ใครบัฟหลุด
อะไรบอกอะไร
ที่บอกว่า ฟังเมื่อกี้ใครบัฟหลุดที่บอกว่าเสียงไซส์ เอ็กซ์ แอล ว่าไปไอ้นี่เขาว่า
ไม่รู้
หน้าอยู่เมื่อกี้ใครวะ
เอาให้มันพอดีพอประมาณไม่ต้องไอ้นี่มาก
กูเล่นกับตอรอกูขอไปเล่นกับตอรอได้ปะสนุกกว่าอีก
อะไรนะ
กูไม่ไหวกูไม่ไหวมันมามึงเลย
จับจับแท็กแพ็กอันนี้เป็นกิจกรรมได้ป่ะเนี่ยสองแก๊งนั่นลุมตีตอนรอได้ป่ะ
อันนี้คือจบ
แก๊งพวกตีตอนเรา
นั่นแหละ
สามนาที
เหลืออีกสามสี่ที
ไม่ไม่ใช่ตี
เอาออกไปบัฟเจ๊หง
ต้องชุบเขาไหมพอหมดเวลาแล้วอ่ะ
เออชุบเขาไหม
เอาปืนมันมา
ชุบก็ได้นะงั้นอะ
เพิ่งเราเวลากันไอ้ปืนไม่ยอมลง
ชุบเขาต่อคนห้าว
หรือว่าจะกองกันแล้วก็ให้หมอชุบแต่
ไหนมึงมึงชุบเขามึงชุบเขามาหนึ่งนี้อยากตีเพิ่ม
ได้ไม่ได้ดูสปาสปาคิวสปาคิวไม่ได้สปาคิว
โอ้บุหรี่หมดเครียดว่ะ
ไม่ค่ะตอนนี้ยังไม่จบ ไม่เมื่อกี้ใครไปปรับเขาอ่ะ
แล้วกันค่อย
เวลามึงรู้ว่ามันมีหลุดอะไรแบบนั้นอ่ะเราเคยเตือนแล้วเงียบไปเลยดูไปเลยค่อยคุยกันหลัง
แป๊บนึงนะหนูดูหนูดูให้แบบ
ไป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  เเอาให้ตายก่อนเอาตรงนี้ให้ตายก่อน
นี่นี่แน่ดึงศพมาเราไปนี่ดิไป
จีพันศพพันศพ
ออกมาเลยแค่สิ่งออกมาเลยถ้ามึงแน่ใจ
ใครมันหัวเราะไอ้เหี้ยหัวเราะอย่างเหี้ยเลย
ตีเล่นหมดเวลาไปเลย
ก็ตายควาย ไอติมข้ามปากอ่ะใครเป็นคนพูด
เอ็กซี่หรือเปล่ามีไอติมข้ามปาก
ปืนเขาอยู่ไหน
เอ็กซี่เหรอ
เฮ้ยทำศพหน่อยข้างหลังบ้านอีกฝั่งนึงมาชุบอยู่
นี่มันไหนดอกบัฟไปบัฟเขาอ่ะอีเสียงไซ เอ็กซ์ แอล
เขาจะมานะเขาจะมาเข้ามานะ
ขอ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 เดี๋ยวค่อยพูดหลังศพ
ฝั่งนึงยังไม่หมด
พยายามอย่าขับรถเขา
พูดตรงเขาไม่ต้องพูดตรงเขา
ให้ขับรถเขาอ่ะ ขับรถเขา
จะวิ่งจะยิงเจ๊หวังเจ๊หงทำไม
มึงกูขอด่าสองนาทีสุดท้ายนะ
ไปไปบอก
ไอ้เหี้ยหัวเขียวกับอีป้าหน้านี้หัวน้ำเงินน่ะปากดีชิบหาย
เออไม่เป็นไรเอาพอประมาณนะไปไปบัฟไปบัฟเลยเอาพอประมาณ
ไม่ด่ากันแล้วมันจะสนุกได้ไง
เออ
เออบัฟเลยบัฟเลย
บีนมีดอกขับไปไหนล่ะ
ออกไปว่าเดี๋ยวไปเยือนนะจ๊ะ
เย้เดี๋ยวไปเยือนด้วย
ไอ้โดนนะสกิปบ้านเขา
จริง
แม่โดนนะอันนี้
แต่ถ้าเบไปช่วยไม่โดนนะ
ขอพูดหน่อยนะว่า บอกว่าเก่งจริงไหมเพื่อนมึงก็โดนกูดับเลยแหละอีควายเอ้ยเหี้ยโง่ชิบหายเลยเหี้ยหัวเขียว
อันนี้สภาพคนเก่งนะคะ ครับ
อีดากโดนฟักกูดีอีดาก
ต้องลองนี่หรือเปล่าน่าจะต้องลองแบบแก๊งชนแก๊งเลยไม่ต้องเอาผู้ชายเข้ามาช่วยเลยอยากไม่รู้
ก็ไม่ไหวอยู่ดี
จริง
พี่นี่เก่งจริง
พี่ให้หมอไปเลยก็ได้นะเนี่ยหมอมาแล้วเนี่ยด่า
สองนาทีสองนาที
เล่นอยู่ตรงไหนอะเล่นอยู่ตรงไหนอะ
ดาวเทียม
ตรงกังหันพี่หน้าคุก
ดาวเทียมไม่ใช่กังหัน
ดาวเทียม
อีสัตว์อีเหี้ยอีสัตว์
สรุปพี่ชาวีจะใส่สูตรมาทำไม
หนูก็ว่าหนูก็ว่าปืนใครยิงเราปืนเรายิงกันเองทำไม
ใส่สูตรเตะกอง
แก๊งสีดำที่เล่นกากขนาดนี้
ทำไม
เฮ้ยวะโคตรเมื่อยเลย ตีผู้หญิงนี่แม่งโคตรสนุกเลย
งงเวอร์
นี่อย่ามาห้าวกับเจ๊หงนะ เจ๊หงลั่นจริงด้วย
อ๋อเลิกด่าเลิกด่าหมดเวลาแล้วเลิกด่าชุบเขาชุบเขา
หมอมาหมอมีมีหมอไปให้หมอ
ให้หมอให้หมอก็ได้ให้หมอ
story จบแล้ว
มึงไปด่า
พอพอพอ
จบแล้วขอโทษด้วยไปขอโทษเลย
คุยคุยกับสภาดีกว่าไหม
ไปขอโทษที่สภา
วัยรุ่น FiveM มึงเพิ่งด่าแบบแบบมึงขอโทษละ
คือรถมาได้หนึ่งคัน
อะไรวะ
สิ่งทุกอย่างไปเคลียร์ที่สภาไม่ต้องพูดเลยเยอะชุบเขาแล้วก็ออกมา
หมอชุบพี่ตอนนี้เราคนออก
หมอชุบแล้วก็ออกมารออะไร
รถอีกไหม
ด้วยไปด้วย
ต้องไปสภาใช่ไหม
ไปด้วยไปด้วย
พี่รถขึ้นมาเลย
ไปด้วยไปด้วย
ไม่มีรถไปแล้วพี่รับไปเอวไปอ๋อ
มีใครมีรถไหมคะพี่
รถกูอยู่ไหนวะได้เฮีย
ไม่เปิดรถเลยอ่ะไปด้วยไปด้วย
มาสิขึ้นมาสิรถใครไม่รู้
เอาคือเพื่ออะไร
มารับเพื่อนหน่อยได้ไหมพี่พารู้สึกก็มารับเพื่อนที่เดิม
เอ้ยนี่ไงรถกูเฮีย
รถไป
มีมีมีกล่องซ่อมไหม
ซีเอ็กซี่รีสกิน
ขับรถตัวเองได้ยัง
พี่ดีอะไรอ่ะ
ไอดีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสามตบหัวรูปหลัง <laughs> ไว้ก่อนเลยครับตบหัวรูปหลังเฮ้ยใส่นาโนฟรีเย่นาโนฟรีปัดนาโนฟรีด้วยนะเดี๋ยวเขาจะยึดขึ้นแล้ว ใส่กระสุนอะไรให้เต็มแม็กเต็มหน่วยไปเลย
ครับพี่ครับ
นาโนพี่หมดยังพี่เอาอีกไหมใส่สองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ย
<laughs> มันบวกได้ก็ดีดิน้องมันบอกไม่ได้ ไปไหนอะครับไปสะพายหรอ
มาค่ะเอกซี่สภาค่ะเอกซี่
เลยค่ะ